คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินทำเลดีหน้ากว้างๆนะครับอยู่ติดกับถนน4เลนนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 206 แปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับมีโฉนดทั้งหมด 2 ใบ ที่ดินต่อเป็นผืนเดียวกันนะครับเนื้อที่รวมเกือบ 10 ไร่นะครับเนื้อที่ตามโฉนด 9 ไร่ 3 งาน 86 ตารางวา เจ้าของที่ดินได้ทำการรังวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 150 เมตรนะครับ ท่านใดที่มีกำลังนะครับตอนนี้นะครับลดราคาลงค่อนข้างเยอะนะฮะ ท่านใดที่ติดตามการรีวิวของผมเนี่ยจะเห็นได้ว่าเคยรีวิวไปแล้ว หนึ่งครั้งนะครับราคาตอนนั้นตั้งไว้อยู่ 5,500,000 บาท ตอนนี้ลดเหลือเพียง 4 ล้านบาทแค่นั้นเองนะครับ ใครที่สนใจกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ